นี่เธอ เบบี้เอแคลร์ เมลอน อีเมลอนมันร่อนเลย เมลอน อีเมลอนมันร่อนเลย ร่อน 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 เมลอน นี่ เอแคลร์ส่งมาให้ป้ากิน รักอะ ลูกสาวส่งมา แต่นี่จะบอกอะไรให้เธอ นี่คือเบบี้เอแคลร์เขาเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะเธอ นี่ เธอ After You เขา X กับเอแคลร์จ้ะเธอจ๋า นี่เขา X กัน เขาเลยส่งมาให้กิน นี่เธอดู เมลอน อีเมลอน มันร่อนเลย นี่เธอดูสิ เฮ้ย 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 มันลูกเล็กเธอ ลูกเล็ก ไม่เอาส้อมแล้ว ไม่ใช่ นี่ เฮ้ย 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 เมลอน อีเมลอน มันร่อนเลย เฮ้ย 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 เธอ มันอร่อยอะ อร่อยมาก นุ่มมากเลยเธอ ไปหาด่วนเธอ เขาบอกว่ามีถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะเธอ บอกก่อนนะ สิ้นเดือนนี้หมดแล้วนะ เขาคอลแลบกันกับเมลอน นี่ นี่จ้ะ เบบี้เมลอน เออ เบบี้ ไม่ใช่เมลอน เบบี้เอแคลร์ เมลอน อีเมลอน มันร่อนเลย เฮ้ย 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 มันอร่อยอะ เฮ้ย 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 มันอร่อยอะเธอ บาย